ผมเลือกเป็น shop rate นะครับอ่าเช็คถูกที่ shop rate แล้วให้ราคา shop rate อย่างสมมุติว่าผมไปอ่าร้านเป็นร้าน milling ธรรมดาแล้วกันตะแปะอาแปะธรรมดาแล้วกันอ่าผมให้สมมติอาแปะ อาแปะคิดชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ยสำหรับเครื่อง milling อาแปะเนี่ย แปะชั่วโมงเจ็ดร้อยผมใส่เลยเจ็ดร้อยนะครับผม
อืม
แล้วก็คลิกเพื่ออัปเดตนี่ราคาก็ estimate ลงมา
อารมณ์เหมือนเหมานะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พับกันกับรายการกันเจ็ดวันที
บ มันจะดีนะ
ไม่ใช่เรียนกันเจ็ดวันที
อ๋อเรียนพูดได้ชัดเด็ก
ใช่ ผมนัดนะฮะแล้วก็มีพิธีกรรับเชิญคือพี่
ผมไม่ได้นัดครับ
ไม่ใช่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
มาเป็นเพื่อน ชื่อต้นครับ
อ๋อโอเคครับผมพบกัน
อะไร
หาแต่เช้าเลยนะนะ นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับพี่
เรื่องอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันก็มาเนี่ยไม่ได้นัดก็ไม่รู้เรื่องอะไร
โอเคนะครับเป็นเรื่องของการคิดคอร์ส
คิดคอร์ส
อ่าอย่างเช่นชิ้นงานชิ้นนี้แล้วกันนะครับอ่า
อืม สีแดงมา
พี่ต้นชิ้นเนี้ยราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
โดยประมาณลองประเมินราคา
ผมว่าประมาณอ่ะ
อ่ะถ้าสมมุติว่า
เป็นเป็นเหล็กหรือเป็นอะไร
เอาเป็น material เป็นเหล็กแล้วกันนะครับ
เอาเป็นเหล็กผมว่าประมาณสัก
ไม่ทันละเรียบร้อยตอนนี้ SolidWorks คิดเสร็จแล้วนะ
เวอร์เกิน
เอาจริงเอาจริง
ให้คิดก่อนนี่มีโอกาสให้คิดก่อน
อ่ะให้โอกาสให้โอกาสคิดก่อน
เออ
อ่ะคิดก่อน
สักประมาณ ร้อย ร้อยยี่ไงร้อยยี่สิบบาท
อ่ะพี่คิดจากอะไรอันดับแรก
ก็ประเมินจาก อ่าขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงความ
ยังไม่ได้วัดเลย <laughs> ร้อยยี่สิบ
ไม่ไม่คร่าวๆไงคร่าวๆไงหลังที่แบบเออ
อ๋อคร่าวๆประเมินด้วยสายตาเป็นแบบว่า
ด้วยสายตาทำงานมาเนี่ย
อันนี้คือพี่ต้นทำงานมามีประสบการณ์
ใช่นี่ที่จริงเอาแบบมานะ
อ่ะ
นี่แบบงานมา
แบบไหนแบบไหน
แบบนี้ไงนี่แบบนี้
อ๋อ
มีแบบงานมาด้วยอ่ะไม่ไม่เป็นไร
เออมีแบบงานมาดีดีคือดี
อ่ะ จริงมันต้องแบบเอาขนาดมาคูณน้ำหนักคูณในมิเตอร์ความยาวนู่นนี่นั่นนะ
ครับอ่าแล้วสมมุติว่าพี่คำนวณอ่ะสมมติเป็นแบบเนาะ
ถึงจะออกมา อ่ะเป็นแบบนี้
พี่คำนวณแบบอ่าสมมุติเป็นแบบนี้พี่คำนวณราคาจากไหน
ก็ต้องคำนวณก่อน <coughs> คำเนความยาวเนี่ยตรงนี้ความยาวคูณด้วย diameter ก็ต้องไปหา
อ่า ครับ
diameter ก่อนมี diameter
อ่า อ่าแล้วน้ำหนัก
ห้าสิบน้ำหนัก SolidWorks คิดได้นี่ไงใช้เป็นป่ะ
เฮ้ยโอ้เป็นเป็นเป็น
เออเนี่ยเหมือนใช้ไม่เป็น
<laughs> ถามช่วงเลยเออ
คิดได้พอเสร็จแล้วปุ๊บได้ตัวเลขมาปุ๊บนี่กดเครื่องเลข
อ่ะยังกดขึ้นนี้เหรอ
นี่เอามาด้วย
โอ้นี่นี่คิดคำหนักน้ำหนักได้แล้ว
นี่ดู step
อ่ะ โอ้ยพิมพ์เป็นพิมพ์ดีดเลย
เออ
เออ
ก็ไวไงเน้นไว
อ่ะเน้นไว
อืม
ได้ราคาไหม
ได้ดิ
เป็นหมื่นเนี่ยกดขนาดนี้
เอาเหรอ
โอ้โหตายแล้วผมว่านะ
เอาแล้วทำไง
พี่ได้ได้ถึงเรื่องน้ำหนักของใน SolidWorks แล้วแต่พี่ไม่รู้
ใช่
option พิเศษ SolidWorks นี่สามารถคำนวณราคาได้ด้วยนะ
จริงไหม
พูดเป็นเล่นนี่คำนวณมือ
มือมือนี่มือนี่ออกมานี่
เออ แล้วก็ความแม่นยำนี่คือสมมุติว่าเราอารมณ์ดีหน่อยวันนี้
เกี่ยวอารมณ์เกี่ยวอารมณ์
คำนวณราคาเออเกี่ยวกับอารมณ์นะเรื่อง costing เนี่ย
เกี่ยว
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทว่าอารมณ์ดีหน่อยลดให้เหลือร้อยหนึ่งแล้วกันนะ
ร้อย ร้อยหนึ่ง
เกิดหงุดหงิดเลยวันนี้แบบว่าทะเลาะกับแฟนมาเลย
ทำเอง ยังไงต่อ
โอ้โหแบบ เครียดเลยตอนนี้
อืม
จากร้อยยี่สิบบาทมันจะเพิ่มเป็นร้อยห้าสิบแล้ว มีผลเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกนะเรื่องของ
ใช่
costing เรา
แล้วหลายชิ้นงานเนี่ยเอามาเนี่ย
เราจินตภาพนะอ่ะ
ไม่เท่ากันใช่ไหม
แตกต่างกันเลย
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้คือเป็นที่กั้นนะครับช่วงโควิดกำลังฮิตเลย
โอ้
อ๋อเราก็เอาอ่ะ
แพงแน่นอนเลยที่กัน
ใช่ใช่ตัวนี้เท่าไหร่พี่
หลักพันนะ
อันนี้อันนี้คือคิดตามสถานการณ์
อิตา การ
อันนี้คือเป็นพ่อค้าคนกลางแล้วเราเอาเปรียบเอาเปรียบผู้บริโภคไม่ดีนะฮะไม่ดีไม่
ใช่ ขาดขาดแคลน
work นะ
มีอะไรอีก
อ่า อ่ามีตัวนี้เป็น
เนี่ย
cover กล้อง GoPro ครับซึ่งจริงๆ SolidWorks มี option สำหรับอ่าคำนวณเรื่องของ ทรี ดี Print ด้วยนะนี่เป็นงาน ท รีดี
อืม
Print นะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
แพงแน่นอน ผมว่าหลักเกือบพันน่ะ
ประเมินดูแล้ว อ่ะอย่างสมมุติว่าหลักเกือบพันตีว่าหกเจ็ดร้อย
อ่าประมาณนั้น
หกเจ็ดร้อยเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าหกเจ็ดร้อยที่ที่เราซื้อมาเนี่ย
อืม
มันเป็นราคาจริงๆ
เอ้าเขาก็ต้องบวกกำไรไง
เออนี่
คนคนขายอ่ะ
ไม่รู้ว่าขายมากี่ทอด
ใช่
หกเจ็ดร้อยนี่คือมีมีมีคนขายอยู่นะ แต่ผมไม่บอกว่าเป็นใคร
ใครอ่ะ
อยู่ออฟฟิศเรานี่แหละ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรช่างมัน
ขายขายแพงต้นทุนเท่าไหร่ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่เขาเขาก็ต้องบวก
เอาโยนเข้ามาใน SolidWorks เลย
เออ
วาดขึ้นมาเลยนะครับแล้วมาลองดูว่าตัวนี้ต้นทุนเท่าไหร่
เออ
ทำได้นะ
แล้วนี่อย่างอื่นอ่ะนี่อันนี้อย่าไปยุ่งกับมัน
ทำไมพี่
ไกลๆ
ทำไม
เดี๋ยวโดนล้อ
แค่นี้ก็เอา
เอาเด็
เออ
สาววางขนาดนี้เนี่ยไม่เอาอ่ะ
เออโอ้โหเด็ดเลยนะฮะอ๋อห้ามยุ่งเลยตัวนี้ห้ามแตะโดนล็อก
ก็ อย่าไปยุ่งกับมัน
อ่าดูดูชิ้นนี้บ้าง
อันนี้อะไร
โอ้นี่ชิ้นงานปริ้นเนียนเลยเป็น
ชัดชัด ชัดชัดๆโชว์โชว์เขาก็ไหม
เป็นคล้ายๆ โลโก้
กัปตัน
กัปตัน AppliCAD
เออนั่นแหละกัปตันนะพี่แคท
เออ
ฮีโร่ไงฮีโร่ใหม่ในยุคนี้เออ
เนียนเนียน อ่าใช่ใช่ตัวนี้ปริ้นปริ้นจากเครื่องอะไรพี่
เครื่องปริ้นไง
เครื่องปริ้นอะไรยี่ห้ออะไร
มีหลายยี่ห้อตอนนี้มีหลายยี่ห้อ
ยี่ห้อ อ่ะ อันนี้มาจากยี่ห้ออะไรโฆษณาดูผิวอย่างเนียนเลย
อันนี้น่าจะเป็น เมก เมกเมกอะไร
Method X แน่นอน
เออนั่นแหละประมาณนั้น
นะฮะโอ้โหนี่ขายของอย่างเงี้ย
เมกะบอท
เอาละ
ต่อ X อ่าโอเคไม่เป็นไร
นะฮะ
อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยว เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะเรื่องคอร์ส
Costing ใช่ครับ
SolidWorks มี
มี
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมไปสอนพี่
ใช่ หมายถึง SolidWorks ก็ไม่เคยเล่น
ว่ายังไง ไม่ใช่ Costing ใช่ไหมไม่เคยเล่น SolidWorks เหรอเรียบร้อยเลยเอาโอเค
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวเพิ่งเปิด SolidWorks ก่อนเปิด SolidWorks มาดูตัวนี้ก่อน
อ้าวทำไม เอ้ย
มาดูชิ้นงานชิ้นนี้ก่อน
อะไร
ผม ผมถามพี่หน่อยพี่ลองประเมินราคาสมมติอันตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
นี่อลูมิเนียมเป็นวัสดุ
ใช่
น่าจะเป็นอลูมิเนียม ไอ้อะไรนะวาดาเนียม
อ่ะ
ไวบาเทียมหรืออะไรสักอย่าง
เราดูมาเวลมากไปไหมเนี่ย
มาจาก ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ค่อนข้างแข็งเลยอันนี้
เป็นอลูมิเนียมอลลอยธรรมดานี่แหละนะฮะ
อ๋ออลอย
อันนี้ราคาประมาณสมมุติว่าอยากเอาเราอยากจากประเมินนะครับถ้าเป็น process ก็คือเอาขึ้นเครื่องกัด machine นะ
milling เนี่ยมาแน่นอน
ใช่อันนี้ดูดูรอยดูรอย
อันนี้น่าจะเป็นประมาณ
milling ดอก mill
สองจุดห้า แกนธรรมดานะไม่ใช่สามแกนผมว่า
ใช่
งานนี่น่าจะประมาณ หลักแบบเกือบพันอ่ะ
เกือบพัน
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาราคาที่แน่ชัดเลย
สัก เก้าร้อย
อย่างพี่ต้นเนี่ยประเมินอยู่ที่ประมาณเก้าร้อย อ่ะแต่ขอผมประเมินบ้าง นี่ผมประเมินตาม feature เลยนะถ้าผมใช้ SolidWorks
ถาม feature อีกเหรอ
ผมใช้ SolidWorks
ละเอียดขนาดนั้น
เออนี่ผม extrude ขึ้นมานะครับนี่แล้วก็ผมก็ extrude cut ลงไป
extrude เท่าไหร่สิบบาทค่า extrude
extrude ค่า extrude สิบบาทแล้วนะครับแล้วก็นี่ค่า extrude cut ลงไปอีกนะครับ extrude cut นี่คือแพงหน่อย
อีกเท่าไหร่
สองร้อยนะฮะผมคิดไปคิดมาคิดมาคิดไป
สองร้อย
ผมว่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
อ่า เพราะว่าผมมี
มโนปะเนี่ย
มโนดิ
เหมือนเหมือนมโนเนี่ย
มโนดิ
พูดพูดเหมือนมโนไม่มีแบบ
ไปเอาข้อมูลมาจากไหน
เออไม่มีข้อมูลข้อมูลอะไรมา
อ่ะอย่าง material นี่คืออยู่ที่ประมาณโลละสี่สิบห้าบาท
รู้ได้ไง
อลูมิเนียม
รู้ได้ไง
เดาเอาไม่แต่ก่อนหน้านี้ผมหาข้อมูลมาแล้ว
เอ้า
นะฮะอยู่ที่เฉลี่ยโลละสี่สิบห้าบาท
อ่า
ซึ่ง material เนี่ยแต่ละครั้งแต่ละนี่มันก็ไม่เท่ากันเนาะ คิดเป็นค่าอลวะหรือว่าค่าเฉลี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของงาน machine อีกนู่นนี่นั่นเครื่องจักรแล้ว จริงๆนะถ้าผมคิด cost เนี่ยผมเองไม่มีประสบการณ์ไง อาจจะไม่แม่นเท่าพี่ต้นก็ได้นะ
ยิ่งพูดยิ่งเยอะนะ
เออหมายถึงว่า cost เยอะ
เรื่องเยอะเนี่ย จะได้คำนวณแบบละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องคำนวณละเอียดขนาดนั้นสิพี่เพื่อผลประกอบการกำไรของบริษัทเราจะได้ดียิ่งขึ้น ถ้าผลประกอบการดีแล้ว
ครับ
พนักงานก็ได้สวัสดิการดีไปด้วย จะได้แล้วก็บวกกับเงินเดือนขึ้นด้วย
ครับ
นั่นเป็นเป็นผลกับเราโดยตรงนะ
ถูกต้องครับ
นะฮะผมว่าชิ้นเนี้ยอยู่ที่เจ็ดร้อยพี่ต้นว่าเก้าร้อยใช่ไหม
เก้าร้อย
อันนี้คือพี่ต้นมีประสบการณ์ไงผมเองไม่มีประสบการณ์เรื่องเรื่องเรื่องอะไรพวกนี้
ประมาณ อ่า
เรื่อง งาน cam งานกัด cam อะไรไม่ค่อยมีพี่ต้นมีประสบการณ์อยู่
โอ้ แคมนี่ไม่ค่อยมีหรอกแคม
เออ เป็นแบบ
เห็นเป็นร่องร่องแคมเลยจังเลย
twin cam เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องเรื่องเรื่อง
ไม่มี ฮะ ไอ้นี่แหละกัดแคมนี่แหละ
อ๋อกัด cam กัด cam นะฮะ ทีนี้มาดูในซอฟต์แวร์กันดีกว่านะฮะ
อ่า
โอเค
เฮ้ยคิดเสร็จแล้วเหรอ่ะ
ยัง
เอาเหรอ
นะครับ ผมมีชิ้นงานมาแล้วนะ เกดเห็นไหมชิ้นงานหน้าตาเหมือนกับตัวนี้เลยนะ ตัวนี้นะพี่
นี่ก๊อปปี้งานเขาบอกไหม
ก๊อปปี้มาไหมเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ก็งานตัวนี้แหละนะครับผม
เอาเหรอ
ทีนี้เรามาดูกันนะ ว่า นะครับว่าโปรแกรม SolidWorks เนี่ยจะคำนวณราคาได้เท่าไหร่
อ่ะ
นะครับ เบื้องต้นให้เราไปที่แท็บ Evaluate ตัวนี้นะครับ เห็นไหม
เห็นสิ
อ่า ต้องเห็นอยู่แล้ว
ต้องเห็นสิ
อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูเผื่อไม่เห็นนี่
พี่
Evaluate
ซูมได้เนี่ย
ซูมได้
SolidWorks ซูมได้อ่ะ
ไม่ใช่โปรแกรมอื่น
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
<laughs> นะครับ แล้วก็นะครับผมมาที่แท็บตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นี่มันจะมีคล้ายๆอ่าลูกศร
อ๋อ
ออกไปนะครับ มันจะมีเหมือนกับว่า อ่าเป็นไอคอนนาเลื่อนอยู่ใช่
drop down ขยายออกมา
แล้วก็จะมีในส่วนของ costing อ้าวอะไรขึ้นมาเนี่ยโอเค costing ตัวนี้นะครับผมเห็นไหม
ครับ
เข้าไปเลยนะครับโบ๊ะเข้าไป ต้องบอกก่อนว่า costing เนี่ยจะอยู่ใน SolidWorks Professional ขึ้นไป
อืม standard ไม่มี
นะครับ Standard ไม่มี
อืม
นะครับ Costing Professional เนี่ยจะใช้ได้เป็น Single Part นะครับผมแต่ถ้าเป็น
ครับ
Multi Body ก็จะเป็นอ่าอ่า Assembly จะอยู่ในส่วนของ SolidWorks Premium นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยที่ผมเกริ่นนำก็คือเป็นงาน Machine นะ
ครับ
นะครับมาดูกัน SolidWorks คำนวณ cost ได้เท่าไหร่อ่ะกดเข้ามาแล้ว กดเข้ามาแล้วดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คำนวณ cost โบ๊ะบะเลยนี่ไม่ต้องมานั่งคิด process เฮ้ย
เอาไหนอ่ะไม่ต้องใส่เลยเลย
ไม่ต้องใส่ <laughs> ราคา
ไม่ใช่ดิ
ราคามาแล้ว
แล้วมันจะ แม่นได้ไง
เอ้า นี่ไงง่ายแล้วไว
ต้องเลือกต้องเลือก <laughs> เดี๋ยวดิ
อันดับแรกนะ เราต้องเลือก method ว่า process การทำงานของเขาก่อน
เม็ดอะไรนะ
method
เออถูก
นะครับ ตัวนี้นะครับ จะให้ผู้ผิดว่างั้น จะหยาบนะ
ถูกถูกแล้ว
อ๋อโอเค method การทำงานก็คือเป็น machine หรือว่าเป็น process การทำงาน
อื ม
ตัวเนี้ยผมมองละมันต้องเป็นงาน machine มันไม่ใช่งาน casting งานพลาสติก หรือว่างาน ทรี ดี print แน่นอน
ครับ
เป็นงาน machine มานะครับ
ครับ
machine ขึ้นรูปมา ส่วนต่อมาที่เลือกก็จะเป็นในส่วนของ template นะครับ template อ่าสังเกตก็จะมี template ที่เป็น template อ่า default ของทาง SolidWorks อยู่แล้ว
อ๋อมีให้ด้วย
ใช่แต่ว่านะครับแต่ว่าทาง default SolidWorks อ่าสังเกตผมใช้ default SolidWorks เนี่ยหน่วยครับจะเป็น ยู เอส ดี
ยู เอส ดี
ใช่เป็นหน่วย
คล้ายๆ ยู เอส บี ไหม
ไม่ใช่ ยู เอส บี ไว้เสียบนั่นมันยึดอะไรของพี่เนี่ย
อ๋อเหรอ มันคล้ายกันไงมันคล้ายกันไง
โอเค เออ นี้ผมเซตไว้แล้วเป็น AppliCAD Machine Shop ตัวนี้หน่วยก็จะเป็นบาทเลยสังเกตเห็นไหม
ครับ
เราเอาเอาใส่เข้ามาเลย template ปุ๊บนะครับ เราก็ได้ราคา price มาเลยนะ ตามนี้เลยนะครับราคา
เอาแล้ว material น่ะไม่ได้ใส่อะไรเลยเหรอวัสดุวัสดุ
อ่ะอันนี้ อันนี้ผมเซตมาจาก template นั้นแล้วนะครับ สังเกตดู template นะครับเราจะมีเรื่องของ Material อ่ะตัวนี้เป็น Material เหล็กใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าที่เราคำนวณคือ
อลูมิเนียมอัลลอย
ถูกต้องนะครับอ่าอลูมิเนียมอลลอยเราก็เลือกพอแล้วแค่นั้นพอนะครับ
ไทเทเนียม เอาเหรอ
ดูมาเวลมากไปแล้ว นะฮะอลลอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาท ผม fix cost ไว้แล้วไงนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับ
อืม
โอเค ต่อมาในส่วนของ stock stock box เห็นไหม จะมีเรื่องของสต็อกก็คือไซส์สี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ อาจจะต้อง
อืม
machine ไหมต้องบอกก่อนว่าตัวราคาน้ำหนักเนี่ยไม่ได้คิดตาม material ที่เป็น part เรานะ คิดตาม stock size ดูสังเกตนะครับผมเพิ่ม
อืม
stock size อย่างสมมุติว่าผมเพิ่ม Y นี่เราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้เพิ่ม Y ขึ้นไปนะครับ จากเดิมคือ หนึ่งจุดแปด กิโลนะผมคลิกอัปเดตปุ๊บเป็น
อื
หนึ่งจุดแปดศูนย์
มเหมือน raw material มันก้อนใหญ่กว่าเดิม
ใช่ใช่คิดตาม raw material แล้วก็มากัดออกนะฮะ
เออดีเนอะเออดีเนอะ
ใช่อันนี้ก็คือศูนย์ไปก่อนผม estimate ว่าชิ้นงานเนี่ย finishing มาแล้วนะครับก็มาเป็นก้อนพร้อมที่จะกลับใน
ครับ
process ต่อไปเลยนะครับโอเคต่อมานะครับ quantity นะครับ หรือว่าจำนวน
ครับ
สมมุติว่าเราทำเป็นงาน mass
แมสสองล้านชิ้นเลยสั่งมา
เอ้ย
ออเดอร์ใหญ่เลย big lot
เอาสักห้าร้อยพอ
เอาเหรอ
ห้าร้อย
มีลูกค้ารายใหญ่
ห้าร้อยชิ้นนะครับห้าร้อยชิ้นนะครับผมอ่า lot size นะครับ เราใช้อ่าประมาณ
ล็อตเดียว
สองหลอต
ครั้งเดียวออสองล็อต
อ่าสองหลอตนะครับผม
สองล็อตล็อตแรกรอดไป
ใช่ล็อตสองโดนจับ
ล็อตที่สอง
อะไรเนี่ย
เอาไม่ใช่เหรอคนละงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่เออคนละงานกันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมขออนุญาตพี่แป๊บนึงนะปิดเน็ตก่อนนี่แจ้งเตือนจังเลยโอเคครับพี่
ไม่จ่ายค่าเน็ตเขาเด็ก
นั่นน่ะสิเอออันนี้ในส่วนของผมเองผมทำเป็นลักษณะ make to order
ครับ
เป็น part to part แล้วกันก็คือ number of part ก็คือมีหนึ่ง lot size ก็คือมีชิ้นเดียวพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ชิ้นเดียวก็ทำอ่ะ
ชิ้นเดียวก็ทำ
คุ้มมั้ยเนี่ย
คุ้มดิ
อ่า
ไม่ใช่คุ้มค่านะ คุ้มค่าเนี่ย บางงานเป็น special part หรือว่า part ที่เป็นอะไหล่ของเครื่องจักรนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็ต้องรับทำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเนื่องจากเราเป็นบริษัทเชี่ยวชาญด้านการให้คำปรึกษา
ครับ
นะครับ บริษัท AppliCAD จำกัดมหาชนนะฮะโฆษณาไปอีกนะฮะ
ครับ ครับ เยี่ยม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
หมายถึงโฆษณา
หมายถึง <laughs> โปรแกรมเนี่ย
อ๋อละ
เออพอแล้วโฆษณาพอแล้ว พอแล้วเบาได้เบานะครับ จะมีเรื่องของ shop rate อ่ะอย่างสมมุติว่าผมส่ง
คือ
machine เนี่ยไปกัดที่ซัพพลายเออร์ นะครับ
อืม
เราเองเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะว่าซัพพลายเออร์เอาไปทำอะไรนู่นนี่นั่นได้บ้าง นะครับ ผมเลือกเป็น shop rate นะครับอ่ะเช็คถูกที่ shop rate แล้วให้ราคา shop rate อย่างสมมุติว่าผมไปอ่าร้านเป็นร้าน milling ธรรมดาแล้วกันตาแปะอาแปะธรรมดาแล้วกันอ่ะผมให้สมมติอาแปะ อาแปะคิดชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ยสำหรับเครื่อง milling อาแปะเนี่ย แปะชั่วโมงเจ็ดร้อยผมใส่เลยเจ็ดร้อยนะครับผม
อืม
แล้วก็คลิกเพื่ออัปเดตนี่ราคาก็ estimate ลงมา
อารมณ์เหมือนเหมานะ เหมือนเหมางานนะ
เหมือนเหมาจ่ายอย่างชั่วโมงละพันสอง
อ่า ใช่ป่ะเนี่ยชั่วโมงอะไรเนี่ย
ทั้งคืน ทั้งทั้งคืนก็สี่พันห้าอะไรอย่างนี้
เออ
นะครับหมายถึงเครื่องกัด ซี เอ็น ซี นี่แหละ
กัดข้ามคืนอ๋อ
เออกัดแคมกันเลยทีเดียว
งานด่วน
งานด่วนงานด่วนต้องเปิดโอทำตอนกลางคืนด้วย
ดีครับดี
นะฮะ
อืม
กัดทีเดียวไม่พอต้องกัด
สองที่
เออ
เพื่อ
พี่รู้ พี่รู้
เคยไปอยู่หน้าเครื่องซีซีไง
อ๋อโทษอ๋อโอเคนะครับ อันนี้ผมไม่เอา shop rate นะ เอาเป็นที่ SolidWorks Cal มาเลย แล้วนะครับจะมีเรื่องของ อ่าส่วนลด ลดให้เขาอย่างลูกค้านี่
Member
มี relation ที่ดีไง เห็นแบบว่าอ้อๆหน่อยผู้หญิงมาแล้วให้ผมลดให้นะ
ลด
เอาหมวยเอาหมวยเอาหมวย
เพิ่มได้ไหมถ้าลดได้เพิ่มได้ไหม
เพิ่มได้ผมผมขอลดให้อาหมวยก่อน
เพิ่มก็ได้ อ๋อ
นะผมลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ total cost นะครับ
โหโหดมาก
อ่าผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เหลือ เก้าร้อยกว่าบาท
อืม
นะครับ
ครับ
หรือนะครับหรือเราจะลดเฉพาะเปอร์เซ็นต์ของ material ก็ได้ material cost ผมลดลดเปอร์เซ็นต์ material cost ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้วันดีคืนดีเหล็กขึ้นวันดีคืนดีเหล็กถูกเราก็ลดตามราคาเหล็กไปเลย
อ๋อ ไปเล่นไปเล่นที่ material ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ได้เหมือนกัน
เอองั้นแสดงว่าอย่างนี้ผมก็ ไม่ต้องไปแบบ อัปเดตราคา material บ่อยๆก็ได้มันลดตรงนี้ก็ได้
มาลดตรงนี้ก็ได้หนึ่งแล้วก็อีกมีอีกที่หนึ่งนะครับถ้าในส่วนของ material พี่อ่ะไม่ไม่ไม่ราคาไม่ fix นะครับนี่เราสามารถมาเปลี่ยนค่าตรงนี้ได้เลย โดยตรงได้เลยอย่างวันนี้เรารู้แล้ว
ครับ
material ราคาเท่าไหร่เราก็ป้องใส่เข้าไปเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นยังไม่รวมค่าขนส่งนะอาจจะต้องมีค่า
เออดี ครับ
service charge ค่าขนส่งนู่นนี่นั่นด้วย นะครับนี่ข้อดีนะ เห็นไหมพี่คำนวณเนี่ย ผมเองไม่มีประสบการณ์นะผมใส่ใส่นี้เข้าไปเลยได้เลย
แล้ว อย่างนี้ต้องเซตอะไรเพิ่มเติมไหมอันนี้คือเสร็จหรือยัง
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเราได้ราคาแล้วทีนี้มาดู
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
detail ลึกๆนิดนึงว่า
มีลึกกว่านี้อีกเหรอ
มีลึกกว่านี้ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยเขาคำนวณอะไรบ้าง เกี่ยวกับ part ชิ้นนี้
อืม ครับ
โอเคอย่างที่เราเกริ่นนำมาเบื้องต้นเนาะเรื่องของ operation เรื่องของงานกัดเนี่ยเห็นไหมมี milling operation ว่ากัดสต็อกกัดนู่นนี่นั่นเออเนี่ยอันนี้ต้องคว้านออกเนี่ย ใช้ราคาเท่าไหร่อันนี้มี price list ออกมาบอกบอกหมดเลยนะ
อันนี้มันมองมันมองเหมือนแบบ Operation จัดงานจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มองเป็น
โอ้โห
volume ก็ได้นะครับ นี่แล้วแต่พี่เลยนะครับผม ทีนี้ผมอยากให้มาดูในส่วนของ Operation Setup นะครับ อย่างผมเองผมเป็น Engineer จบใหม่
ครับ
นะครับผมยังเด็กอยู่ไง พี่แก่แล้วไง
ใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ยเริ่มไม่ใช่แล้ว
<laughs> หน้ามาไปแล้ว หน้ามาจะไปแล้ว โอเค อย่างผมจบใหม่มาเนี่ยผมไม่ทราบเลยว่าเออเฮ้ยนู่นนี่นั่น แต่เบื้องต้นแล้ว Engineer ต้องมีความรู้เรื่องของงาน ซี เอ็น ซี อยู่แล้ว
นิดนึงอ่ะ
นะฮะใช่ เราก็รู้อยู่แล้วว่า Operation เนี้ยนะครับ สังเกตเห็นไหม Operation เนี้ยต้องเป็น Operation เดียวกัน นั่นหมายความว่าการกัด ซี เอ็น ซี เนี่ยเราเซตแค่ครั้งเดียว ซี เอ็น ซี เราเป็น auto อยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะครับผม อันนี้ผมเซตครั้งเดียวนะผม โดยผมเอา tooling เนี่ยครับ สามารถ move tooling เข้าไปวางอ่าทานโทษครับพี่แป๊บนึงนะ
คลิกขวา move ได้เลย
ไม่ไม่คลิกซ้ายค้างเลยเข้าไปที่
เอาเหรอ
operation นะครับ operation ตัวนี้คลิกเข้าไปลากเข้าไป operation แรกเลย
อืม
เห็นไหม operation เดิมที่มีแล้วมันจะหายไป นะครับ estimate ว่าตัวนี้เครื่อง ซี เอ็น ซี เราเนี่ยมี tooling เป็น magazine พร้อมแล้ว
อืมก็คือจัดทีเดียวเลยแหละ
ใช่ เขียน G code มาจากซอฟต์แวร์นู่นนี่นั่นมา เข้ามาใส่เครื่องโป๊ะนะครับ machine run ปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยเลย
ครับ ครับ
นะครับ เป็นค่า cost setup เครื่องจักรไป
ครับ
นะครับผม แล้วก็จะมี cost เรื่อง load unload นะครับ อยู่ที่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ บาท อะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของ milling operation ตัวนี้เห็นไหมจะมีเรื่องของ pocket นู่นนี่นั่นเห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยน operation ได้หรือเปลี่ยน machine ได้นะครับ
อืม
เนาะ
ก็ละเอียดนะก็ละเอียดนะ
ใช่ละเอียดส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ estimate มาอย่างไวนี้ สมมุติว่าเป็นโฮนะครับอ่าว่ามาดูเรื่องของโฮนะ อย่างโฮตัวเนี้ยผมจะไม่ให้ใช้เป็นดอกดอกเจาะกัด ตอนนี้มันจะมองว่าเป็น drill เนาะ
อ้าวแล้วจะทำไงอ่ะ
เราก็สามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น milling ได้นะครับ
เป็น milling เอา end mill ลงเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ นะครับผมอ่าจะมีอ่าคลิกคลิกขวาที่ option hole นะครับ แล้วเลือก change to mill นะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก hole เนี่ย
Change to min
เป็น milling เลยนะครับเขาก็จะ
เปลี่ยนเป็นมิลก็ได้เปลี่ยนเป็นนิ้วก็ได้
อ่า เขาจะ ใช่นะ มันคนละอันกันพี่ milling milling พี่
เอาไม่ได้ คนละอัน
อ่า ใช่ ตัวนี้เขาก็จะมองเป็นในส่วนของ pocket หรือว่างานขวานแล้ว
อื ม
นะครับ ถ้าถ้าเจาะรูมันจะมีปลายดอกสว่านด้วยไง
อันนี้ แสดงว่าอันเนี้ยพวกเนี้ย custom ได้หมด
ได้หมดพี่ ฮะ
ก็ดีนะ
ดีดีดี
อ๋อเดี๋ยวนะถ้าอย่างเงี้ยเข้าที่เห็นนะผมว่า ทางด้านแบบ อันนี้เขาเรียกว่าทางด้าน process การการปฏิบัติงานเนาะด้านเทคนิคด้าน
ครับ
feature ต่างๆโอเคละ
ครับ ครับ
ผมว่าโอเค
ครับ
คราวเนี้ยผม แล้วผมจะเอาไอ้ข้อมูลที่แบบทำราคามาเนี่ย ไปเสนอลูกค้าไง
อ๋อ อันนี้ง่ายเลย ง่ายเลย นี่ไง ราคาได้แล้ว
capture capture ไหม
capture ไปดิ รออะไร
เอา capture สิ
อ่ะ capture cap ทำไม
เอาทำไม
ไม่ได้
ก็ผมก็ก็
ไม่โปรละ ไม่โปรละ พี่ก็ต้องมานั่ง
ทำไมอ่ะ
cap ชิ้นงาน นั่ง cap type นั่ง cap operation โอ้โห วุ่นวาย
ก็ cap หน้านี้หน้าเดียว
โอ้โห ดีดู เขาดูไม่รู้เรื่องหรอกครับพี่
อ้าว
จริงๆ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
อันนี้
ผมก็ต้องมานั่งจดเองอีกนะ
ในเรื่อง SolidWorks Costing อ่ะพี่ไม่เคยใช้ไง
ใช่ไง
นี่มีเรื่องของในส่วนของ generate report ได้ด้วย อ่าอย่างสมมุติว่าผมจะ
อืม
gen ออกไป อาจจะเอาไปแนบในใบเสนอราคา
อ่าอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
เพื่อให้เซลล์ เออ แล้วเซลล์ทำราคาให้ลูกค้า
นั่นแหละ ทำได้ไหม
ได้ แต่ต้องบอกเซลล์กันนะ พี่นี้ผมยังไม่รวมราคาขนส่งนะ
อ่า
เออ พี่ก็ต้องไปไอเขาเรียกว่าไปเพิ่มราคาขนส่งของพี่เองอีกทีนึง
Delivery
ใช่ Delivery อันนี้ผมอ่า save ไว้ในตัว Costing นะครับผมอ่าเป็นเลือก location save save ไว้เลยนะครับ ทีนี้มันสามารถ gen เป็น Excel ก็ได้
อ๋อ Excel ก็ได้
ใช่ แต่ Word ดีกว่า
แต่ Word Word ก็ได้ Excel ก็ได้
ใช่ใช่ Excel เราอาจจะไปต่อยอดทำอย่างอื่นนะครับก็ในช่อง Excel นู่นนี่นั่นไป
ครับ
นะครับ อันนี้มาลอง gen กันเลยดีกว่า
ครับ
ว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไง
นี่ก็ก็ gen ไม่นาน
gen ไม่นานนะครับ
น่าจะประมาณไม่เกินชั่วโมงอ่ะผมว่า
ชั่วโมงเดียว
ใช่
<laughs> ไม่ถึง
ทำไมอ่ะ
นานไป
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ย นานไป ประมาณสาม
สามวัน
เอ้า ดักอย่างนี้ไปไงอ่ะ
สามไรอ่ะ
สามสองหนึ่งใกล้แล้ว รอก่อนใกล้มาแล้ว
ใกล้อะไร ยังใช่ไหม
ยังยังไม่หยุดคุยกันอีกนะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา reload รอเลย โอเครอแป๊บหนึ่งนะ พี่หนุ่มตัดตรงนี้ออกให้หน่อยนะ โอเคครับพี่ mark ไว้ก่อนก็ได้ ตัดหน้าตึงหน่อย โอเคพี่เรียบ โอเคครับพี่
ครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องของ generate report มาแล้วเสร็จแล้ว
ครับผม
นะครับ
เสร็จแล้วนี่คืออะไรเสร็จเจ้าอื่นไปแล้ว
เสร็จเจ้าอื่นไปแล้ว ระหว่างเราประเมินแล้วปุ้ยเสร็จได้ไง
เอาเหรอ
เขายังประเมินราคาไม่เสร็จเลยเราได้
อ๋อ
report มาแล้วนี่ใช้เวลาไม่เกินสิบนาที
เฮ้ย แอบ capture รูปไปตอนไหน
เฮ้ยผมไม่ได้แอบ ซอฟต์แวร์ capture ให้เราอัตโนมัติ นะฮะผู้เล่นถามว่าคุยในนี้ก็จะมีdetail บอกต่างๆด้วย มาดูทีละบรรทัดเลยนะครับ ตั้งแต่ model name เลยขอข้ามไปก่อน
อื
model name
ม ละเอียดเกิน
ก็ละเอียดเกินไปนะครับ ดูตั้งแต่ material ที่เลือกใช้นะฮะ นะครับผมแล้วก็เป็น stock size นะครับสต็อกหนักเท่าไหร่นะครับใช้เป็นบล็อกเนี่ย
ครับ
box size เท่าไหร่
ครับ
นะครับผม material cost อยู่ที่กี่บาท แล้วก็นะครับมาดูในส่วนของ time operation time นะครับ จะมีเรื่องของ setup time ก็คืออ่าตัว setup เครื่องจักรหรือว่า setup machine เรา อย่างเช่นไปเซตศูนย์หน้าเครื่องนู่นนี่นั่น เปลี่ยน tool นู่นนี่นั่น
อันนี้คือมีเวลาได้ด้วย
มีเวลาให้ด้วยนะครับผม
เจ๋ง
ใช่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาให้แฟนก็ใช้ตัวนี้ได้
เกี่ยวไปเลยอืมไม่เกี่ยว
<laughs> นะฮะแล้วก็เรื่องของ operation หรือว่างานกัดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นาทีนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะตบราคาหรือว่าตบเวลารวมเข้าไปเป็น ห้าสิบสาม นาที
อันนี้ดีนะผมว่าอันเนี้ยไปต่อยอดงานที่แบบคือถ้ามี
ครับ
ทรี ดี แล้วเนี่ยแล้วมันเจนตัวเนี้ย
ครับ
รู้เวลาด้วยเนี่ยผม
ใช่
จัดคนเนี่ยมาทำงานตรงนี้ได้เลยนะ
เฮ้ยพี่นี่
รู้ว่าควรจะทำกี่ชั่วโมงเนี่ย
อ่านเกมขาดเลย
ทำไมอ่ะ
เอาอย่างชั่วโมงหนึ่งนี่เราก็คนนี้ทำงานชั่วโมงหนึ่งเราจะได้ชิ้นนี้ออกมาแล้ว
ใช่ ใช่
อ่ะถ้าเกิดไม่แบ่งเวลาให้เขาอู้หน่อยอะ
เฮ้ยก็แบ่งให้นิดนึงไงก็เผื่อพักนู่นนี่นั่นไงเออ
อ๋อ ชั่วโมงหนึ่งอาจจะพักเออล้าง cleaning เครื่องจักรนู่นนี่นั่นด้วย
ก็ manage งานได้แบบวันหนึ่งเราควรจะใช้คนกี่คนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับพี่ต้นพี่ต้นก็สามารถ
อืม
manage งานต่อไปได้ด้วยทีนี้มาดูเรื่องของ อ่าทีนี้ใบนั้นน่ะนอกจากนี้ใบนี้ยังสามารถส่งไปยัง operator ได้ด้วย นะครับผม operation เรื่องของ set up เครื่องจักรว่าเออทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่น
อืม
โอเคไม่เป็นไรหน้าเครื่องอาจจะมีการปรับปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับตามตามคนที่อยู่หน้าเครื่องนะครับว่าแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
operation เนี่ยคร่าวๆนะครับผมให้ดูได้ว่าเออเนี่ยต้องใช้ฟังก์ชันอะไรบ้างนู่นนี่นั่นคอร์สนู่นนี่นั่นจริงๆ
ครับ
gen report เนี่ยดีนะว่า
ครับ
นะฮะอันนี้พี่คิดราคาได้ยังอันเนี้ย
มาเปล่าจดจดไงจดว่ามันทำอะไรได้บ้างจดข้อดีข้อดี
อ๋อ อ๋อ ได้มีข้อเสียไหมไม่มีไม่มี
ฮะ ข้อเสียงหลัง
<laughs> นะฮะ มีข้อเสียคือเราต้องทำเองแล้วนะครับในเรื่องของงานดีไซน์ไม่พอเราต้องคิด costing ด้วยนะครับแต่เป็นข้อดีนะ ดีของเรานะ
คิดเร็วคิดเร็ว
ใช่คิดเร็วคิดเร็วกว่าพี่คิดเร็วกว่าผมอีกนะครับอ่ะอย่างพี่คิดประมาณเท่าไหร่พันกว่าหกร้อยกว่าบาท
นี่เท่าไหร่ หกร้อยกว่าบาท
เออทำไมตอนซ้อมเป็นพันวะ
ถูก
<laughs> ตอนซ้อมเป็นพันนะ
ตอนนั้นบวกบวกเยอะไปหน่อย
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ไม่บวกประมาณหกร้อยห้าสิบเก้าบาทตัวนี้อาจจะไปบวกค่า delivery อยู่ที่ประมาณสองร้อย
อันนี้ลดไปแล้วลดป้อนลดให้เขาไปเปล่า
ประมาณแปดร้อย ไม่ลดไม่ลดเจออาหมวยก็ไม่ลดไม่ลดไม่มีลดไม่มีลดแต่ว่า
ไม่ดีเอา อ๋อไม่ลด
operation จะเหลือแค่อันเดียวไงนะครับตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่บวกค่านู่นค่านี่นะเกิดบางที ลูกค้าไปใช้เอาแม่งราคาตรงเป๊ะเลยนี่คือราคาทุนนะ <laughs> ราคาทุนนะคือต้องไม่บวกเอาเองนะ
ครับ ครับ
นะครับอย่างสมมุติว่าผมอาจจะจะบวกนะครับเรื่องของ บวกไหลก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมอะไรสักร้อยเปอร์เซ็นต์พอ
<laughs> ประมาณ
คิด คิดเป็นงานก่อสร้างเลย
<laughs> เอาแล้วอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ไปไหนอ่ะ
เข้ากระเป๋า
เอา พูดอย่างนั้นแหละเออนะครับประมาณแปดร้อยบาท
อืม
แล้วก็บวกค่าขนส่งประมาณสองร้อยประมาณพันหนึ่งอาชิ้นนี้ตีๆไป
ครับ
กันเองกันเองนะ นะครับกันเองประมาณพันหนึ่งแต่ถ้าไม่รู้จักกันนี่ประมาณห้าร้อยพอ
อืม
นะ
เท่าที่ดูแล้ว
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยโอเคเลยนะ
ครับ
มีแบบ คำสั่งมีแบบให้เลือกมี dropdown ให้เลือกสามารถ custom operation ได้
ครับพี่
แต่ก็มี report ได้ด้วย
ดีเลยอันนี้ดีเลย
นะครับแต่อันเนี้ยผมสงสัย อีกนิดนึง
ครับ
คือ ไอ้ข้อมูลเมื่อกี้ครับ
ครับ
report เมื่อกี้ที่มันดึงออกมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันไปดึง
ครับ
ข้อมูลหรือว่า Database ส่วนไหนเนี่ยมาคำนวณเนี่ย
อ่ะ
คือไม่แน่ใจว่ามันแม่นยำขนาดไหนหรือว่ามี Database ให้
อ๋อ
custom ได้เปล่า
พี่มีข้อสงสัยว่าเออเฮ้ยค่าพวกเนี้ยมันมาจากไหน
ใช่มันมายังไงอ่ะ
ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของ operation setup เรื่องของ time เองก็แล้วแต่
ใช่ เวลงเวลาเนี่ยเออ
นู่นนี่นั่นนะครับโอเคหวังว่าคนที่นั่งดูอยู่ก็จะสงสัยเหมือนพี่นะ ถ้าสนใจ จะต่อ อี พี ต่อไป
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเรานะครับ
ครับ ดีครับ
เราจะได้ทำรายการดีๆอย่างนี้ออกมาอีก
ใช่
หรือว่าพี่อาจจะต้องรอกดกระดิ่งไว้นะเพราะว่า อี พี สองเนี่ยที่จะต่อไปเนี่ยเป็นข้อมูลเชิงลึกและเกี่ยวกับการ
ใช่
set template costing
custom ได้
ใช่ถูกต้องนะครับทำเป็น
ครับผม
process ของตัวเองได้เลย
ครับ
นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ